คน Gen Z ในประเทศจีนก็ใช่ว่าอยากจะกระตุ้นการใช้จ่าย อยากจะจับมือตัวเอง อยากจะใช้สอยอยากจะใช้เงิน เพราะมีบทเรียนจากภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ Gen Z ในจีนไม่คิดอย่างนั้น เป็นกลุ่มที่กระตุ้นยากจริงๆครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ D Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ไหนๆพูดถึงเรื่องจีนใช่ไหม แล้ว IMF ก็บอกว่าให้ไปกระตุ้นผู้บริโภคคนจีนใช่ไหมแต่ต้องนึกถึงก่อนนะครับ คน Gen Z ในประเทศจีนก็ใช่ว่าอยากจะกระตุ้นการใช้จ่าย อยากจะจับมือตัวเอง อยากจะใช้สอยอยากจะใช้เงิน เพราะมีบทเรียนจากภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ Gen Z ในจีนไม่คิดอย่างนั้น เป็นกลุ่มที่กระตุ้นยากจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาเราพูดถึง generation เนี่ยนะฮะมันแบ่งได้หลายระดับมาก ตั้งแต่ยุคสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2 Baby Boomer มา Gen X Gen Y Gen Z และต่อมา Gen Z ไม่รู้เป็น Gen อะไรตอนนี้ที่ก็เขาเรียกกันอยู่นะครับ แต่ว่า Gen Z ดูจะเป็น Gen ที่ตอนนี้คนพูดถึงกันเยอะในแต่ละประเทศ เพราะว่า Gen Z เนี่ยถ้าเทียบพศปัจจุบันก็จะมีช่วงอายุประมาณ 14-28 ปี มีรายงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์พฤติกรรมของคน Gen Z ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจจีนที่ย่ำแย่ จากบริษัทที่มีชื่อว่า Mintel Group นะครับ Mintel Group เนี่ยเป็นบริษัทให้ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุน เขาก็ไปสำรวจพฤติกรรมของคนจีนในกลุ่มวัย Generation Z บางคนเรียก Gen Z นะก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ C หรือ Z หรือว่า Gen Z เนี่ยนะครับก็คือเป็นประชากรจีนที่เกิดหลังปี 1995 ถ้านับจนถึงปัจจุบันก็จะมีช่วงอายุระหว่าง 14-28 ก็จะประมาณช่วงเท่าไหร่ม.3 ม.4 ถูกไหมฮะและ 28 นี่ก็ประมาณตอนนี้ทำงานจบแล้วปริญญาตรีทำงานมาได้สักประมาณอาจจะ 3-4 ปีเนี่ยกลุ่มนี้เราเรียกว่า Gen Z Gen Z เป็น Gen ที่น่าจับตามองครับ เพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่เติบโตมากับเทคโนโลยีโลกเขาเต็มไปด้วยอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียที่ห้อมล้อม แล้วก็แนวคิดวิธีคิดไม่เหมือนกับคน generation สูงวัยหมดเลย เขาให้คุณค่าที่แตกต่างไปกว่าคนในสมัยดั้งเดิมที่มองเรื่องของคุณและคุณค่าเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทีนี้ทำไมต้องทำพฤติกรรมทำไมต้องทำผลสำรวจ ก็เพราะว่าอะไรครับ ชาว Gen Z ในจีนแผ่นดินใหญ่ตอนนี้ ยังคงใช้เงินอย่างสม่ำเสมออ่ะก็เป็นเรื่องดีถูกไหมฮะถ้าเขาใช้เงินอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าวิธีการใช้และเป้าหมายในการใช้เปลี่ยนไปครับ ใช้เงินอย่างสม่ำเสมอ แต่ใช้เงินไปดูหนังในโรงหนังอย่างสม่ำเสมอนะฮะและใช้เงินสม่ำเสมอกับบริการความงาม หาความสุขด้วยการเข้าบาร์ไนท์คลับ อันนี้ก็อาจจะเป็น Gen Z ปลายๆที่เขาทำงานแล้วเนี่ยนะฮะและก็นี่ดีหน่อยฮะ ชอบไปเล่นกีฬา พวก sport event อะไรต่างๆนะครับทีนี้ แบรจางซึ่งเป็นหัวหน้าวิจัยอาวุโสของ Mintel Group บริษัทที่ปรึกษาที่ก็ทำผลสำรวจตรงนี้ก็น่าสนใจเขาบอกงี้ครับ ว่ากลุ่มคน Gen Z ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะฮะตอนนี้เน้นการใช้จ่ายในสิ่งที่ตอบสนองความเป็นตัวของเขาเอง ความเป็นตัวตนของเขา อันนี้ถือว่าเป็นแนวคิดของคน Gen Z ในจีนแผ่นดินใหญ่ผมรู้ Gen Z ในไทยคิดอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะคือซื้อข้าวของสิ่งของอะไรต่างๆที่บอกเขาว่านี่แหละคือตัวฉัน บางคนซื้อข้าวของโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าสิ่งของเหล่านั้นไม่ได้สื่อความเป็นตัวตนของเราเลยแม้แต่น้อยพูดภาษาชาวบ้านคืออู่ฟู่ซื้อแบรนด์เนมหรูทั้งที่ตัวเองนี่นะครับลึกๆก็อาจจะไม่ได้ชอบก็ได้แต่ว่าของมันต้องมีของมันต้องประดับของมันต้องมีโชว์ในวาระและโอกาสบ้างเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าลึกๆแล้วกลับไม่ชอบสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ใช้อยู่ในทุกปัจจุบันเนี่ยกลับไม่ใช่ของแบรนด์เนมแต่ชอบมากแต่ขอให้มีสักใบก็ดีนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับลดการใช้จ่ายที่มองว่าฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นและมองว่าเสียเงินเสียทองอันนี้ก็ดีนะฮะถือว่า Gen Z จีนเนี่ยใช้ได้นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลละคน Gen Z ในยุคปัจจุบันของจีนแผ่นดินใหญ่เลือกที่จะเที่ยวในประเทศตัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางออกนอกประเทศเป็นศูนย์ อันนี้เป็นข่าวที่ไม่สู้ดีแล้วครับสำหรับประเทศที่พึ่งพานักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะอย่างเช่นพี่ไทยเนี่ยนะฮะที่บอกให้ฟรีวีซ่าเนี่ยแต่ถ้าเจอ Gen Z บอกไม่เที่ยว ว่าตอนนี้เงินมีค่าขอเที่ยวในประเทศเป็นหลักนะครับไม่มีแผนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะครับผลสำรวจนี้ชี้ชัดอย่างนี้เลยนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ย ยังพร้อมที่จะตัดค่าใช้จ่ายซื้อหาสินค้าประเภทที่เป็นเทคโนโลยีไฮเทคสูงๆพวก gadget นะมือถือแห่กันเปิดใหม่เนี่ยนะครับ Gen Z เมืองจีนบอกไม่เอานะแล้วพอมองเกี่ยวกับเรื่องว่า งานที่ทำกับรายได้ที่จะได้อันนี้เป็นเรื่องแปลกและน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ Gen Z ของคนจีนบอกว่าไม่หางานประจำทำครับแต่ขอหางานชั่วคราว ก็จะไปสอดรับว่าพอไม่หางานประจำที่ทำก็เพราะว่าไม่อยากที่จะเก็บเงินในระยะยาวเนื่องจากจะมีภาระและห่วงว่าจะมีภาระเกิดขึ้นถ้าไปซื้อของที่มีราคาแพง ก็เลยไปเชื่อมต่อว่าคน Gen Z ในจีนนี่นะครับจะไม่เก็บเงินไว้ซื้อสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์แต่จะเน้นเช่าอยู่แต่ง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มีตัวอย่าง หยางจี้เฟิงอายุ 22 ปีเป็นกลุ่มคน Gen Z นะฮะเธอเองก็จบปริญญาตรีเธอบอกงี้ จบมานะส่งใบสมัครเนี่ยนะ ไปงานบริษัทแห่งหนึ่งและงานนี้เป็นงานที่เขาเรียกว่า white collar worker หรือว่าเป็นงานสำหรับคนที่เขาเรียกว่านั่งโต๊ะทำงานเนี่ยครับ white collar ก็คือปกขาวเนี่ยนะเธอจบมาแล้วเธอก็ส่งใบสมัครไปนะจบปริญญาตรีเลยปรากฏว่า มันรู้ว่าคนส่งไปสมัครงานบริษัทแห่งนี้100 กว่าคน รับกี่คนทราบไหมฮะตัด0 2ตัวออกรับแค่คนเดียวแต่ส่งไปกว่า100เพราะฉะนั้น หยางจี้เฟิงวัย 22 เพราะฉะนั้นอายุอยู่ในช่วง Gen Z เพราะปลาย Gen Z คือ 28 เนี่ยบอกไม่เอาหมดกำลังใจขอทำงานประจำดีกว่าโทษนะขอทำงานชั่วคราวดีกว่างานประจำเธอก็เลยไปสมัครเป็นฝ่าย receptionist หรือว่าฝ่ายพนักงานต้อนรับชั่วคราวของโฮสเทลในเมืองเซี่ยงไฮ้รายได้ของเธอต่อเดือนก็เดือนละ1,000 หยวนก็ประมาณเดือนละเกือบ 5,000 บาทแค่นี้ก็พอใจละทีนี้มันก็จะเห็นแล้วครับว่าคน Gen Z เนี่ยไม่ต้องการทำงานประจำเพื่อมีรายได้สะสมระยะยาวเพราะกลัวจะเป็นภาระกับพฤติกรรมหรือความชอบของตัวเองที่อาจจะเปลี่ยนไปและกลายเป็นภาระในอนาคตนี่คือ Gen Z จีนคิดอย่างนี้แล้วนะฮะต่อมาครับ 40% ของการสำรวจของ Mintel Group เขาบอกงี้ครับว่าตอนนี้คนเจนซีนอกจากจะไม่ทำงานประจำขอทำชั่วคราวไม่ซื้อสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยตัดการใช้จ่ายเดินทางนอกประเทศแล้วเนี่ยฮะยังพักผ่อนหย่อนใจด้วยการอะไรครับซื้อเสื้อผ้าราคาถูกและเหมาะสมกับคุณค่าและความเป็นตัวเอง ก็ดีนะครับนี่ก็สะท้อนสิ่งที่มองได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะและสิ่งสำคัญต่อไปนี่ก็ปรากฏว่า สถานการณ์ของการจ้างงานของกลุ่มคนรุ่นใหม่และกลุ่มคนเจนซีตอนนี้กำลังน่าเป็นห่วง เพราะนั่นหมายความว่าโอกาสในการตกงานของกลุ่มคนเจนซีที่ไม่หางานทำแบบประจำระยะยาวเนี่ยกลายเป็นอัตราการว่างงานนะฮะ หรือว่าเป็นอัตราเสมือนการว่างงานเพราะว่าไปทำงานที่ชั่วคราวและรับแบบรายชั่วโมงทำบ้างไม่ทำบ้างขึ้นอยู่กับใจโปรดเนี่ยนะฮะมันทำให้ภาพรวมของอัตราการจ้างงานคนวัยหนุ่มสาวในจีนเป็นปัญหา และกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก เพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับแม้แต่ทางด้านของรัฐบาลจีนเลยตัดสินใจยกเลิกการรายงานตัวเลข วัยรุ่นจีนตกงานหลังจากที่รายงานมา2เดือนตัวเลขสูงสุดเป็นประวัติการณ์2เดือนติดต่อกันอย่างน่ากลัวนะครับสิ่งสำคัญต่อไปตอนนี้เนี่ยนะครับยอมรับเลยครับว่าถ้าจะกระตุ้นภายในประเทศเรื่องนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับคนจีนนะครับและก็เศรษฐกิจนั้นมันมีปัญหาที่แย่ๆอย่างนี้จริงๆนะครับ